หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่คุณเข้ามากลางกับแอดเอกพิชชูจัดเฮ้ยแอดเอกพัฒน์ชูใจเฮ้ยแอดเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เฮ้ยแอดเอกพัฒน์จันโอชาเฮ้ย หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่คุณเข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush ไทเปเฮ้ย Onepiecebountyrush ไทยนครเฮ้ย Onepiecebountyrush ไทยใหญ่เฮ้ย หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับคิซาเมะนะครับผมไม่ใช่นะครับผมเป็น HODY JONE นั่นเองนะซึ่งไอดีของผมเลเวลแปดสิบนะครับผมไม่ได้ปั้นต่อนะจ๊ะยังจริงอยากปั้นเลเวลร้อยนะแต่ปั้นไม่ทัน EX มันเข้าเยอะไงเออนะผมเดี๋ยวให้ EX ผมร้อยหมดก่อนนะผมเหรียญที่ใช้ก็เป็นเหรียญไคโดนะครับเหรียญที่เหมาะเข้ามากที่สุดแล้วนะดึงธงเด้ง skill หนึ่ง skill หนึ่งคือ skill ES นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะก็สามารถเพิ่มเอ่อเขาเรียกว่าลดพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมเหมือนโดนแชงตัดเลือดแต่ว่าตัวเขาจะไร้เทียมทานมากๆเลยนะครับคือโหดมากนะเออเป็นฐานะเขาเรียกว่าฐานะแข็งแกร่งของเขานะครับผมคือฐานะ อี เอส นั่นเองนะครับผมนะทำให้เขาตีปกติแรงขึ้นและกันสถานะด้วยนะแล้วก็มีเอ่อความเสียหายที่ได้รับลดลงกันด้วยนะครับผมก็คือทำให้เขาถึกขึ้นนะแล้วเป็นตัวมนุษย์เงือกที่น่าสนใจนะครับผมนะสามารถเอาไปทำ sup ได้ด้วยนะมนุษย์เงือกตัวเนี้ยนี่นะผมแท็กแม่งคนน้อยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเล่นดูนะสำหรับตัวนี้นะครับมีคนถามว่าเออพี่มันตบนิกะได้ป่ะมันตบไม่ได้ครับผมมันตบยากครับเพราะว่านิกะมัน buff def มานะผมนิกะมันมันคือตัวที่ buff def เนี่ยโฮดี้จะรับมือยากนะครับผมแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ buff เนี่ยโอเคนะรีบฆ่าเขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะอืมเอาไว้ว่าเดี๋ยวเล่นดูนะครับผมสำหรับโฮดี้ร่างนี้นะครับผมนะว่าเก่งไม่เก่งเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ sup ร้อยหกสิบหกนะครับผมแล้วก็สี่แท็กเช่นเคยนะครับ sup เขียวผมเล่นคู่กับไคโดแล้วกันถ้าโฮดี้ตายเดี๋ยวเอาไคโดมาละอืมเป็นวิ่งคู่วิ่งคู่นะครับผมเอาไว้ตบพวกคิดรอได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวไปเล่นดูครับไปชมกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาไอดีดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ไอ ดี ดอง ห้าพัน เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ไอ ดี ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้อยากหาร้านเติมเพชรราคาถูกสบายๆกระเป๋ากันใช่ไหมครับจะเติมแพงไปกว่าทำไมในเมื่อคุณเลือกได้นะครับผมมาเติมกับร้าน ดี ซี Shop นั่นเองนะครับผมนะร้านนี้การันตีราคาถูกมากๆเลยนะครับมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแพ็คเลยนะคุณสามารถเข้าไปเติมได้ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมกับเฟซวัยรุ่นดูไบและพี่เติมเองการันตีโดย Artornative นั่นเองนะครับโอเคเราอยู่กับ HODY JONE นั่นเองนะเดี๋ยวรอเกมเริ่มก่อน Let it go ไปเลยนะครับผม Let it go เลโก้ <laughs> นั่นมันเอลซ่าเฮ้ยมันเอลซ่าปะวะอ้าวแม่งลืมนะครับผม <laughs> ลืมเอลซ่าปะวะเออช่างมันนะครับผมนะผมไม่ค่อยได้ดูนะดิสนีย์นั่นเองนะช่วงนี้ติด Netflix นะครับผมไม่ก็ดื่มเพื่อลืมเธอไปหนึ่งทีบางคนบอกเฮ้ยดื่มอะไรพี่มันโดบมันโดบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายฟ้าทมินอ้าวเขาเต๋อเหรอนี่ยัดนะโอ้โห skill เดียวนะครับนี่เกลือลงไปนอน dance on the floor นะครับผมโอเคเดี๋ยวดึงตรงนี้กันอืม อ้ายแม่ดึงเลยอ้าวโซโรแม่งเอ้ยระวังนิดนึงระวังครับระวังครับรบทมินออกมา ไอ้ไงดื่มเพื่อลืมเธอนะผมโดบโดบเพื่อลืมเธอได้ปะ <laughs> ดอทมินในอะไรจัสตัวฐานะเอาไปอีกหนึ่งวิชานินจานะครับผมปราณวารีนี่เป็นไงล่ะยัดหน้าเลยเป็นไงล่ะจ๊ะ ระวังนะครับผมระวังระวังเฮ้ยโซโลมาโซโลมาหลบอุ้ยแรงรุนแรงจริงๆรุนแรงจริงๆเฮ้ยหลบหลบหลบโอเคโอ้โหมันตัดมันตัดเดฟมันตัดแล้วตัดอีกเฮ้ยบางแล้วเนี่ยดื่มเพื่อลืมเธอนะครับผมนะแล้วก็วิชานินจาทมินคิซาเมะนะครับผมโอเคเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันเป็นสีเขียวระนั่นเป็นสีเขียวเราก็สู้ได้ นะครับผมอืมเออเออเออโอ้เราถึกนะครับผมเราโคตรถึกเลยว่ะอืมงั้นก็โดบอีกทีนึงอ่ะวิตัดเดฟอีกแล้วตัดเดฟจังเลยเฮ้ยอย่ามาโตมาอย่ามาโตมาเพราะตัวฐานะนี่แบบโคดีนี่ยัดหนึ่งดอกไปเรียบร้อยห้าหมื่นนะคุณดูดิเมื่อกี้แม่งโดนผมห้าหมื่นอืมพอยังพอใจยังฮะพอใจยังดื่มเพื่อลืมเธอนะผมรบทมินโอ้ ชาร์จอย่างนี้ไม่สวยละไม่สวยแล้วไงอืมมาเลยนั่นไงยัดโอ้โหแม่ง skill แม่งโดนขัดว่ะเฮ้ยเกินไปแล้ว บอกเลยนะเกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึง
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
อ๋อดื่มอีกหนึ่งทีมาอีกแล้วยามาโตะมาอีกแล้วเขาไม่เอานิกะมานะครับผมเขายามาโตะมาโอ้โหโซโลเวนเอ้ย สู้กับมัน ยากจริงๆนะเรียบร้อยนะผมแหมถึงแม้จะสู้ยากแต่ผมก็สู้ได้เข้าใจปะเฮ้ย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 พ่อมาพ่อมาอืมเอาอีกเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ โดนโอ้โห อะไรวะนิกะแม่งมาถึงนี่เลยเหรอรบออกมานะจ๊ะไม่ยอมหลอกยัดหน้าเลยปราณวารีโอ้โห โอ้ แม่โดนพังไว้นะครับผมโอเค งั้นขออนุญาตขออนุญาตินะครับผมมาแล้วนี่ไงไคโดนะครับขออนุญาตเล่นคู่ไคโดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวแพ้นะครับผมเหลือสิบวิมันเกิดไม่ทัน <laughs> เฮ้ยชนะป่ะวะโอ้ผมบอกเลยนะเกมมันเปลี่ยนไงบอกแล้วอย่าให้โฮดี้เอาจริงโอ้ชนะไปนะครับผมสำหรับแมตช์นี้เดี๋ยวไปดูแมตช์ที่สองนะครับ เอาละผมมาตาที่สองกันนะครับคุณอยู่กับ HODY JONE นั่นเองนะมาแล้วนะผมถึงแม้เขาจะเป็นมนุษย์เงือกแต่เขาก็ต้องนั่งเรือนะเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับผมมันผิดกฎหมายถ้าเราจะว่ายน้ำตรงนี้นะครับผมเฮ้ยใช่เอามามาแล้วดื่มเพื่อลืมเธอไปหนึ่งทีนะผมโอเคมาแล้วจ้าสวัสดีครับอืมหลบได้สายฟ้าทมินทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมไม่ติดสถานะอย่างไรล่ะแล้วก็ไม่มีพารามิเตอร์ด้วยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วนี่โอ้โหโดนไปเลยนะครับผมนี่ทีเดียวไม่ตายเห็นปะว้าวกันตายเด๋งกันตายเด๋งดื่มอีกหนึ่งที อี เอส ทมินโอ้เขาเคาน์เตอร์บาดเสียดายน่าจะเข้าไปยัดหน้าเลยอืมอืมไอ้ไงไคโดอย่างนั้นเลยโอ้โหโดนแดมพังแดมพังฝั่งเราหรือเปล่าหรือฝั่งเขานะครับผม โอเคโอ้ยหายหายไปเลยไปเลย นี่ครับผม skill หนึ่งมาต้องโดฟก่อนอืมวัดดีอู้แข็งแข็งแข็งมีแต่ตัวแข็งแข็งมีแต่ตัวแข็งแข็งเว้ยวัดดีครับอืม ไข่ดีอย่างนั้นแล้วโอ้โหไม่เข้าเลยนะผมบอกแล้วตัวที่ buff def เนี่ยเราจะตีไม่เข้านะครับผมตีเข้ายากแต่เราดึงธงไวอยู่ละอืมรบออกมานะจ๊ะอืมไม่ perfect ว่ะ <laughs> ปล่อยไก่ปล่อยไก่เลยอู้เจ็บเจ็บอู้เริ่มแรงเริ่มแรงดึงแล้วไม่ได้เลือดเนี่ยแหละปัญหาแต่มี skill หนึ่งสวัสดีครับไคโดยัดหน้าหนึ่งทีหู skill ไม่เข้าเลยนะผม skill เราตีไคโดไม่เข้านะอืมเดี๋ยวตีปกติเอาหืมตีปกติเข้า skill ไม่เข้าไอ้นี่ลำเอียงจัดเออทำไรอะทำไรอ่ะออกแปลงร่างอีกแล้วแปลงร่างเหรอไม่แปลงบน <laughs> ฟันผูไอ้น้องโอเคมาแล้วอืมโดบอีกหนึ่งทีเลือดเด้งมา เก้าพัน อ่าเจ็บเจ็บแล้วก็วิชานินจาปราณวาลี <laughs> โอ้โหปราณวาลีโคตรแรงเลยเว้ยดูดูนี่แม่งโกงไม่ผ่านเลยเจอพวกผลปีศาจไงอืมนะผมนี่ต้องเวลร้อยนะถ้าเล่นแรงสูงๆต้องเวลร้อยนะผมตึงๆรบออกมาแล้วก็โดบไปอีกหนึ่งอ๋อ มาแล้วว่าไงจ๊ะโอ้โหอุตะแม่งแช่แล้วแช่ผมแรงว่ะ นะครับผมนี่นี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอืมโอ้ไม่โดนเสียดายเกินเสียดายว่ะไม่โดนโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกันเราต้องกันตรงนี้ให้ได้กันตรงนี้ให้ได้แล้วก็โดบไปหนึ่งทีอ่ามาแล้วอืมต้องทำเสียงโกรธด้วยทำเสียงโกรธ <laughs> โอ้แรงแรงแรงพอเลยนะครับผมตายเฮ้อโหดีผมตายบนบกเข้าใจปะอืมถ้าสู้ในน้ำพวกแกไม่รอดหรอกจริงๆเนี่ยเข้าใจปะแต่แม่งบนบกไงบนบกเราเป็นมนุษย์เงือกไงเราเล่นยากเข้าใจปะเออนะครับผมเดี๋ยวอนุญาตเล่นไคดี้นิดนึงแห่ไปทีนึงอะไรเนี่ยล้มหรืออะไรเนี่ยมันมันได้อะนี่ไงฟาดไปเลยกระบองนะครับผมแล้วก็โคซัดเสมาท่ามกลางศัตรูนะโดนแช่อีกทุเรศทุลังเฮ้ยไปเลยไปเลยเออบินไปดิเพื่อนเดี๋ยวผมยื้อให้ผมยื้อให้อืมยื้อให้แล้วแกก็ดึงเรียบร้อยครับแพ้ไปเอ้าชนะเว้ย <laughs> โอ้นึกว่าแพ้โอ้คิงมันทันนะผมนึกว่ามันตายนะโอเคโอเคครับผมแบ่งสุดท้ายกันนะ โอเคครับปัตตาสุดท้ายกันนะครับผมนะหวังว่าจะสนุกกันมากเลยนะครับคลิปนี้ฝากกด subscriber กันด้วยนะครับผมนะอยู่กับ HODY JONE นั่นเองนะจ๊ะสำหรับเออมีคนขอโอเด้งอะไรก็มาเดี๋ยวผมทำให้นะครับผมมาบูธสามอะไรอย่างเงี้ยไงเห็นแวบๆว่ามีเพื่อนๆเขามีอยู่นะผมกำลังจะยืมไงอืมแต่คลิปนี้เรามาอยู่กับโฮดี้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็โดบไปก่อนนะครับผมเด้งเลือดแต่เลือดลดคืออะไรเนี่ยโอ้ยนี่เกลือมานี่เกลือมา ดึงนะครับผมดึงดึงดึงระวังนี่เกลือระวังนี่เกลืออืมนี่ไงระวังหมัดคิงคองทมินเขานะครับผมโอเคเฮ้ยแม่โอ้ผมมองไม่ทันมองไม่ทันไม่งั้นผมเอ่อวิชานินจาปราณวารีนะครับผมไม่ได้ว่ะถอยก่อนถอยก่อนอืมไปไงโดบไปหนึ่งทีมี skill เราต้องโดบ วัดเดเออหลบได้อู้มันโดนรถรถไอ้นี่ว่ะสวยละอ๋ออ๋ออ๋ออู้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 แรงจังเลยขอไปนะครับผมแชทเด้งนะแชทเพจว่ะแม่งปิดยังไงวะ รบทมินออกมาแล้วก็โดบอีกหนึ่งทีเพื่อให้เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ยัดหน้าเลยโอ้โหแม่โดนสายฟ้านะครับผม เฮ้ยเริ่มเยอะว่ะไม่ไหวนะครับผมถ้าเยอะอย่างนี้ผมถอยก่อนนะถึงแม้ว่าเราจะพอสู้ได้ก็ตามขอถอยก่อนเลือกไม่ได้ด้วยแล้วจะเลือกอะไรได้ไหม แค่ขึ้นเรือก็เลือกไม่ได้แล้ว <laughs> เพลงบ้าอะไรวะอืมมาแล้วมาช่วยแล้วบิ๊กมัมบิ๊กมัมครับสวัสดีครับอืม โอ้บิ๊กมัมโอ้โหดีไม่มีคนขอ เครียดโถเพื่อนยังยิงใส่เราอะไรครับเนี่ย อุตส่าห์ไปบวกตั้งนานไม่เห็นค่าเออมาใหม่ ใช่สิผมมันไม่สำคัญ มันไม่สำคัญ เรามันไอ้ขี้ยาไม่มีใครให้ความสำคัญกับเรา โมโหเราไม่ครบก็ไม่ครบเอาเลยดึงแม่งเลยให้เสร็จ อุ้ยหลบหลบอ้าวตายดิไอ้นี่นี่หมันไส้เปิดโปรแม่งเลยโปร damage เนื้อ ไม่ครบก็ไม่ครบเรามันตัวคนเดียวเออไม่ต้องมาช่วยโซโล่ นี่ฉันมันไอ้ขี้ยาบอกแล้วนะครับผม วัยรุ่นสมัยนี้นะครับผมติดยาไม่ดีนะครับผมยาเสพติดเป็นพิษต่อร่างกายคนเสพตายคนขายรวยนะครับผมต้องระวังไม่ไงมาเลยอืมเหยียบหน้าไปเลยดีมาก ไม่ต้องทำมาเสแสร้งกับข้าข้าไม่ชอบข้าลุยคนเดียวได้เฮ้อมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนวดดำไม่ไงอุ้ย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 ดูดดูดมันดูดเรา เดี๋ยวงั้น skill cooldown กินรัวๆเลยไม่ไหว ชีวิตขาดยาไม่ได้หนวดดำเหรอหนวดดำคิดว่าแน่เหรอว้าได้เลย อืมทำไรฮะอืมไม่ไงไปหาใคร ฉันไม่มีคนคบเธอก็ดึงเลยนะจ๊ะ โอเค ตายในหน้าที่ทำดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็พบใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ลาไปทำใจก่อนครับ สวัสดีครับ